สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราจะพบในพระธรรมผู้วินิจฉัยหลายครั้งว่าพระเจ้าปล่อยให้คนของพระองค์ถูกกดขี่ข่มเหงเพื่อบีบให้คนของพระองค์กลับมาแสวงหาพระเจ้าเช่นเดิมอย่างที่ควรจะต้องเป็น พี่น้องครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเหตุการณ์คล้ายๆเดิมกับช่วงเวลาแบบนั้นนะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่7ข้อ1จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยนะครับ ชาวเมืองคีริยาทเยอาริมจึงมารับหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปยังบ้านของอาบีนาดับบนเนินเขา แล้วเขาชำระแต่งตั้งเอเลอาซาบุตรของเขาให้คอยระวังรักษาหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ในพระธรรมโยชูวาได้บอกว่าคีริยาทเยอาริมเป็นหนึ่งในเมืองของเผ่ากีเบโอน แต่ผมสันนิษฐานว่าอาบีนาดับและครอบครัวน่าจะเป็นตระกูลเลวีที่กระจายอยู่ตามเผ่าต่างๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้พระเจ้าทรงประหารคนที่มองหีบนั้นไป70 คน แต่ในบางฉบับนะครับได้บันทึกไว้ว่าพระเจ้าจัดการไปถึง 50,070 คนเลยนะครับ อาบีนาดับชำระและแต่งตั้งเอเลอาซาร์ลูกชายให้ดูแลหีบนั้น ตรงนี้ครับผมเห็นถึงรูปแบบและวิธีการที่พระเจ้ากำหนด ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือเชื่อฟังและใช้รูปแบบที่พระเจ้ากำหนดไว้เท่านั้น พี่น้องครับเมื่อทำตามสิ่งที่พระเจ้ากำหนดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประชาชนในคีริยาทเยอาริมไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ พี่น้องครับ คนของพระเจ้าต้องเลือกวิธีการของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่7ข้อ2จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยนะครับ หีบพันธสัญญาอยู่ที่คีริยาทเยอาริมเป็นเวลาถึง20 ปี ในระหว่างนั้นอิสราเอลทั้งปวงพากันคร่ำครวญและแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ตามหลักไวยากรณ์ฮิบรูที่ผมได้หาข้อมูลมากันบอกว่า ช่วงเวลาที่ยาวนานถึง20 ปีนั้น พระเจ้าได้ปล่อยคนอิสราเอลทนทุกข์จนต้องคร่ำครวญแสวงหาพระเจ้า เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเป็นวงจรในชีวิตเสมอ แต่ผมไม่อยากให้เรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติ วงจรแห่งความบาปนั้นเป็นชีวิตที่ผิดปกติวิสัยของลูกพระเจ้าที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าบันทึกเรื่องราวแบบนี้ไว้หลายครั้ง เพื่อเป็นบทเรียนสำหรับเราที่จะไม่ผิดพลาดเดินวนซ้ำเข้าไปในวงจรแห่งความบาปแบบนี้อีกนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 12 ถึง 14 เดี๋ยวเจ้าจะร้องทูลเราและอธิษฐานต่อเรา แล้วเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติและจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะนำเจ้ากลับมาอย่างที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น พี่น้องครับในพระธรรมเยเรมีย์ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแต่เป็นการบันทึกคำสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์จะนำเรากลับสู่สภาพดีในข้อตกลงนี้ครับคือเราต้องกลับมาหาพระเจ้าอย่างจริงจังโดยการแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจผ่านการอธิษฐานร้องทูล พี่น้องครับพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เราไม่สามารถหลอกลวงพระองค์ได้เพราะพระองค์สัพพัญญูทรงรอบรู้ทุกสิ่งแม้แต่ความคิดในใจของเรานะครับ พี่น้องครับขอให้พระเจ้าจะเป็นผู้ครอบครองพื้นที่ชีวิตของเราทั้งหมดนะครับเพื่อจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรอบรู้ในทุกสิ่ง พระองค์ทรงรู้แม้แต่ความคิดในใจของเรา เราจึงไม่สามารถหลอกลวงพระองค์ได้ เรานมัสการสรรเสริญในความชอบธรรมและความยุติธรรมของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่วงจรแห่งความบาปนี้เราจะไม่มองว่าเป็นเรื่องปกติแต่เราจะมองมันเป็นเรื่องผิดปกติขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาชีวิตที่บังเกิดใหม่ในพระองค์แล้วที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้แล้วที่มีพระวิญญาณพระองค์สถิตในชีวิตของเราขอทรงโปรดนำที่เราจะรักษาและพัฒนาต่อยอดชีวิตที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราแล้วให้เป็นชีวิตที่พระเจ้าโปรดปรานมากยิ่งขึ้นขอจะรักพระองค์ด้วยสุดใจในวันที่เราหลงหายไปขอเราจะกลับมาหาพระองค์ด้วยการแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจและเราเชื่อว่าพระองค์จะฟังและพระองค์จะนำเรากลับสู่สภาพดีเพราะนั้นคือคำสัญญาของพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อซื่อตรงต่อถ้อยคำของพระองค์เสมอขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ